หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เรื่อง การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ
การเคลื่อนย้ายถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นักปฐมพยาบาลต้องเรียนรู้ เนื่องจากการเคลื่อนย้ายที่ไม่ถูกวิธีเป็นสาเหตุทำให้ผู้บาดเจ็บได้รับอันตรายอาจจะพิการหรือเสียชีวิตได้ แทนที่จะเป็นการช่วยผู้บาดเจ็บให้ปลอดภัย แต่กลับเป็นการซ้ำเติมทำให้ผู้บาดเจ็บได้รับอันตรายเพิ่มมากขึ้นค่ะ การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บหมายถึงการนำผู้บาดเจ็บที่ได้รับการปฐมพยาบาลแล้ว ส่งไปยังโรงพยาบาล หรือการช่วยผู้บาดเจ็บณจุดเกิดเหตุ ที่อาจเป็นอันตรายแก่ชีวิตของผู้บาดเจ็บ เพื่อให้การปฐมพยาบาลในสถานที่ที่ปลอดภัย หลักในการเคลื่อนย้ายต้องให้การปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บก่อน หลังจากที่ได้มีการสำรวจและประเมินสภาพจนแน่ใจว่าผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยได้รับอันตรายมากน้อยเพียงใด จึงเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บได้ หากไม่จำเป็นไม่ควรเคลื่อนย้ายนะคะ นอกจากผู้บาดเจ็บมีอาการรุนแรงหรือสถานการณ์ในที่เกิดเหตุไม่ปลอดภัย ในที่นี้จะแนะนำทุกท่านให้รู้จักวิธีการเคลื่อนย้ายแบบง่าย นั่นคือการใช้มือของผู้ช่วยเหลือ จับเป็นเปลเพื่อเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ เราเรียกวิธีการเคลื่อนย้ายแบบนี้ว่าวิธีอุ้มนั่ง ซึ่งมีสามแบบดังนี้ค่ะ วิธีอุ้มนั่งแบบจับสี่มือ วิธีนี้ใช้กับผู้บาดเจ็บที่รู้สึกตัวดีไม่สามารถเดินได้เอง โดยผู้บาดเจ็บสามารถใช้แขนยึดเหนี่ยวผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนได้ วิธีการอุ้มและเคลื่อนย้ายโดยผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนยืนหันหน้าเข้าหากัน แต่ละคนใช้มือข้างขวาจับที่ข้อมือข้างซ้ายของตัวเอง แล้วนำมือที่เหลือไปสวมจับของอีกคนค่ะ ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนนั่งคุกเข่าลง โดยให้เข่าข้างที่ติดชิดกับผู้บาดเจ็บตั้งขึ้น เข่าชิดติดกันวางมือที่จับแบบสี่มือไว้บนเข่า ผู้บาดเจ็บนั่งบนมือที่วางไว้ ใช้แขนทั้งสองข้าง กอดคอผู้ช่วยเหลือทั้งสองคน เพื่อประคองตนเองไว้ค่ะ วิธีอุ้มนั่งแบบจับสามมือ วิธีนี้ใช้กับผู้บาดเจ็บที่รู้สึกตัว ไม่สามารถเดินได้เอง ผู้บาดเจ็บสามารถใช้แขนยึดเหนี่ยวผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนได้ วิธีการอุ้มและการเคลื่อนย้าย ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนยืนหันหน้าเข้าหากัน ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งใช้มือข้างขวาจับที่ข้อมือข้างซ้ายของตัวเอง ผู้ช่วยเหลือคนที่สองนำมือหนึ่งมือมาสวมจับกับข้อมือของผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่ง โดยทั้งสองคนกำมือซึ่งกันและกัน ผู้ช่วยเหลือคนที่สองจะมีมืออีกหนึ่งมือไว้สำหรับประคองด้านหลังของผู้บาดเจ็บ ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนนั่งคุกเข่าลง โดยให้เข่าข้างที่อยู่ชิดผู้บาดเจ็บตั้งขึ้น เข่าชิดติดกัน วางมือที่จับแบบสามมือไว้บนเข่า ผู้บาดเจ็บนั่งบนมือที่วางไว้ ใช้แขนทั้งสองข้าง กอดคอผู้ช่วยเหลือเพื่อประคองตัวเองไว้ ส่วนผู้ช่วยเหลือใช้มือที่ว่างประคองหลังผู้บาดเจ็บค่ะ วิธีอุ้มนั่งแบบจับสองมือ วิธีนี้ใช้กับผู้บาดเจ็บที่มีความรู้สึกตัวลดลง ไม่สามารถเดินได้เอง วิธีการอุ้มและการเคลื่อนย้าย ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนยืนหันหน้าเข้าหากัน ใช้มือซ้ายของผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่ง จับที่ข้อมือข้างขวาของผู้ช่วยเหลือคนที่สอง ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนจับข้อมือของกันและกัน มือที่เหลืออีกหนึ่งข้างของผู้ช่วยเหลือทั้งสองคน ให้ประคองด้านหลังของผู้บาดเจ็บค่ะ ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนนั่งคุกเข่าลง โดยให้เข่าข้างที่อยู่ชิดผู้บาดเจ็บตั้งขึ้น เข่าชิดติดกัน วางมือที่จับแบบสองมือไว้บนเข่า ผู้บาดเจ็บนั่งบนมือที่วางไว้ ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคน ใช้มือที่ว่างประคองหลังผู้บาดเจ็บค่ะ เพื่อความเข้าใจเรื่องการเคลื่อนย้ายมากยิ่งขึ้น ขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีโอค่ะ
การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บหมายถึงการนำผู้บาดเจ็บซึ่งได้รับการปฐมพยาบาลแล้วส่งต่อไปยังโรงพยาบาลหรือการนำผู้บาดเจ็บออกจากบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งอาจมีอันตรายแก่ชีวิตเพื่อให้การปฐมพยาบาลในสถานที่ที่ปลอดภัย หลักในการเคลื่อนย้ายต้องให้การปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บก่อนหลังจากได้มีการสำรวจและประเมินสภาพร่างกายจนแน่ใจว่าผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยได้รับอันตรายมากน้อยเพียงใดจึงเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บได้ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรเคลื่อนย้ายนอกจากมีอาการรุนแรงหรือสถานการณ์ในที่ที่เกิดเหตุไม่ปลอดภัย การเคลื่อนย้ายโดยใช้ผู้ช่วยเหลือสองคนวิธีอุ้มนั่งบนมือแบบจับสี่มือ วิธีนี้ใช้กับผู้บาดเจ็บที่รู้สึกตัวดีไม่สามารถเดินได้เองใช้แขนของผู้บาดเจ็บยึดเหนี่ยวผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนได้ วิธีการอุ้มและการเคลื่อนย้าย หนึ่ง ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งและคนที่สองยืนหันหน้าเข้าหากัน ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนใช้มือขวากำข้อมือซ้ายของตนเอง ขณะเดียวกันใช้มือซ้ายกำมือขวาซึ่งกันและกัน สอง ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนนั่งคุกเข่าลงหนึ่งข้างโดยให้เข่าข้างที่อยู่ชิดผู้บาดเจ็บตั้งชันขึ้น เข่าชิดติดกัน วางมือที่จับแบบสี่มือไว้บนเข่า สาม ผู้บาดเจ็บนั่งบนมือที่วางไว้ ใช้แขนสองข้างกอดคอผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนเพื่อประคองตนเองไว้ สี่ ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งให้สัญญาณในการยกเคลื่อนย้ายและเดินก้าวขาพร้อมๆกัน
เตรียมยกผู้บาดเจ็บขึ้นหนึ่งสองสาม
วิธีอุ้มนั่งบนมือแบบจับสามมือ วิธีนี้ใช้กับผู้บาดเจ็บที่รู้สึกตัวไม่สามารถเดินได้เอง ใช้แขนของผู้บาดเจ็บยึดเหนี่ยวผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนได้ วิธีการอุ้มและการเคลื่อนย้าย หนึ่ง ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งและคนที่สองยืนหันหน้าเข้าหากัน ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งใช้มือขวากำข้อมือซ้ายของตนเอง ผู้ช่วยเหลือคนที่สองใช้มือหนึ่งมือกำข้อมือของผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่ง โดยทั้งสองคนกำข้อมือซึ่งกันและกัน ผู้ช่วยเหลือคนที่สองจะมีมืออีกหนึ่งมือไว้สำหรับประคองด้านหลังของผู้บาดเจ็บ สอง ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนนั่งคุกเข่าลงหนึ่งข้าง โดยให้เข่าข้างที่อยู่ชิดผู้บาดเจ็บตั้งชันขึ้น เข่าชิดติดกัน วางมือที่จับแบบสามมือไว้บนเข่า สาม ผู้บาดเจ็บนั่งบนมือที่วางไว้ ใช้แขนสองข้างกอดคอผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนเพื่อประคองตนเองไว้ ผู้ช่วยเหลือใช้มือที่ว่างประคองหลังผู้บาดเจ็บ สี่ ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งให้สัญญาณในการยกเคลื่อนย้ายและเดินก้าวขาพร้อมๆกัน
เตรียมตัวยกผู้บาดเจ็บขึ้นหนึ่งสองสาม
วิธีอุ้มนั่งบนมือแบบจับสองมือ วิธีนี้ใช้กับผู้บาดเจ็บที่ความรู้สึกตัวลดลงไม่สามารถเดินได้เอง วิธีการอุ้มและการเคลื่อนย้าย หนึ่ง ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งและคนที่สองยืนหันหน้าเข้าหากัน ใช้มือซ้ายของผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งจับข้อมือขวาของผู้ช่วยเหลือคนที่สองและผู้ช่วยเหลือคนที่สองกำข้อมือของผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งให้แน่นกระชับ มือที่เหลืออีกหนึ่งข้างของผู้ช่วยเหลือทั้งสองคน ประคองด้านหลังผู้บาดเจ็บ สอง ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคน นั่งคุกเข่าลงหนึ่งข้าง โดยให้เข่าข้างที่อยู่ชิดผู้บาดเจ็บตั้งชันขึ้น เข่าชิดติดกัน วางมือที่จับแบบสองมือไว้บนเข่า สาม ผู้บาดเจ็บนั่งบนมือที่วางไว้ ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนใช้มือที่ว่างประคองหลังผู้บาดเจ็บ สี่ ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งให้สัญญาณในการยกเคลื่อนย้ายและเดินก้าวขาพร้อมๆกัน
เตรียมยกผู้บาดเจ็บขึ้นหนึ่งสองสาม
เห็นไหมคะว่าการเคลื่อนย้ายมีความสำคัญมาก หากผู้ช่วยเหลือมีความรู้ความเข้าใจ และรู้วิธีการเคลื่อนย้ายได้อย่างถูกต้อง จะทำให้ผู้บาดเจ็บเกิดความปลอดภัย ลดความพิการ และอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นภายหลังได้ค่ะ